สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป่องปายสุภูสุคนนะคะ มากินข้าวเที่ยง แกงอ่อมค่ะ อาบน้ำแล้วนะคะทำอ่าดูดฝุ่นแล้ว แต่ยังบ่ทันได้แล้ว <laughs> ทั้งแว่นน้ำแว่นน้ำโมนะคะ มาแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมถ้วยเก่า กินมาสองมือแล้วค่ะ แกงอ่อมใส่ผักอ่าตรงที่มันเป็นเนื้อไก่ Pad Thai ก็ตักให้เขาแล้วเนาะตักให้ตักเอาแต่เนื้อ จะเหลือไว้แต่นะคะ เหลือแต่อ่าเขาเรียกอะไรผักเยอะๆนะคะ มีลูกโดดด้วยนะนะคะเดี๋ยวก่อนได้ซิมก่อน อืมแซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งเสียบแซ่บไปถึงสวง <laughs> ว่าไปทั่วทีบอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันบ่รู้ว่าสิเห็นหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ ลองหัดทำดูนะคะ เห็นแต่อันเครื่องหัวกับพ่อนะคะ คนให้เห็นอาหารกัน ให้เห็นอาหารกันนะคะใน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 ได้ไหมนอได้ไหมนอนะคะ ขยับเป็นบนิ Pad Thai ก็ได้เนี่ยค่ะ มันบ่ได้เห็นอีหยังมากมายเด้อพี่น้องมันจับบ่ได้นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ ตั้งกล้องให้ดีๆก่อน มีน้ำหนึ่งแก้วนะคะ มากินข้าวพี่น้องค่ะไม่ต้องให้เห็นหลายดอก เห็นพอเป็นพิธีพอได้มีงานส่งคุณอยู่ คุณปะทุเข้มนะคะ มากินข้าวค่ะซ่อมก็บ่ได้เอามา เออจะเลื่อนเถอะอืมอืมจะกินให้มันหมดจะหมดไหมเนาะนัวนัวนัวได้อพี่น้อง Pad Thai ให้กับเขาวมาเด้อมาเด้อ นางปรักประเด็กแน่กับยาวาผุนอยู่ในออฟฟิศเพิ่นกะจอดให้เพื่อนๆอยู่นะคะ แล้วแต่นะคะ คุยไปโหลดจากบ้านนะคะ Pad Thai จะกินข้าวอาบน้ำนะคะ แต่ยังไม่ได้ทาอะไรเลยหิวข้าวก่อนนะคะ มีทุกอย่างใส่ทุกอย่างนะคะผักผักอีตูนี่หลายโพดพี่น้องอุ่นจนเปื่อยแล้วค่ะเพราะว่าสองมืออย่าว่ากันนะคะ อยู่เมืองนอกกินให้มันหมดแล้วพี่น้องเฮ็ดแล้วนะคะกินง่ายๆอยู่ง่ายๆมามันเข้ากันอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ต้องเอาขากล่องใหม่ค่ะ มื้อนี้ขอ ว่าเจอลูกโดดนะคะ อืมเผ็ด เดี๋ยวลูกไส้หลานจะมากินข้าวเที่ยง ฝากเฮ็ดคลิปก่อนนะคะ แล้วเข้ามาเนาะพี่น้องนะ อืม อืม สิได้ไปซื้อ ของใส่นะคะกลับมาจากเมืองไทยยังไม่ทันได้ซื้อ ของใส่ เป็นเรื่องเป็นเล่าวนะคะ ของใส่เมดลายอันนะคะซื้อแต่ของกินไว้ก่อนพี่น้องค่ะ ยังไม่ทันได้ไปซื้อของนะคะ กินบ่หลายดอกค่ะ Pad Thai เป็นคนกินไม่เยอะนะคะ บางครั้งก็กินเวลาเดียวบางครั้งก็กินสองนะคะ เดี๋ยวแต่แต่ตอนนี้อากาศจะเริ่มร้อนแล้วนะ จะเริ่มร้อนอีกแล้วเย็นอยู่สองวันสามวัน จับกั่งมันพี่น้องเบิ่งคันเฮากลืนลงไปมันจะไปเหลือหยัง กระเพาะขาดพอดีนะคะ แหลมมากเลยกระดูกนะคะกระดูกไก่ แต่งตัวอยู่บ้านซื่อๆพี่น้อง มื้อเช้าก็ยังใส่สูทมันนอนเฮ็ดทำความสะอาดนะคะ ขับรถไปส่งสามีก็ยังใส่สูทนอนนะคะเพราะว่ารถเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแม่บ้านนะจ๊ะ ยังยังไม่ได้ทำงานข้างนอกนะคะพี่น้อง กำลังเคลียร์ลูกไส้หลาย ให้เพิ่น ได้มีอาหารเที่ยงกินอยู่โรงเรียน คันใดเฮ็ดงาน Pad Thai จะได้เคลียร์อีหยังเร็วๆเนาะค่ะ จะไม่ค่อยกินเนื้อเท่าไหร่นะคะ Pad Thai ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าตั้งสามยี่ห้อพุ่นพี่น้อง เพิ่นจะมี ของคุณไม้นะคะ Pad Thai เพิ่น Pad Thai กินว่าเพิ่นใส่นัวคักโพดผงนัวหลายหรือจังใดหรือว่าเพิ่นอาจจะมี ใบอีหยังเคล็ดลับของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อืม ลงมาแล้วพี่น้อง อ่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเด้ออืม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในด้วยจ้ะเด้อ Pad Thai ในไอ Pad Thai สตอรี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย